สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมีวิธีปอกมะละกอนะคะ ให้ได้แบบเนื้อ เนียนเรียบแบบนี้แบบที่ร้านค้าเขาทำขายกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำง่ายๆกันค่ะพาทุกคนมาปอกมะละกอนะคะ ก่อนอื่นเราก็ ล้างผิวมะละกอให้สะอาดก่อนนะคะนี่มะละกอสุกเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นเป็น ท่อนๆชิ้นๆนะคะ นี่เราหั่นเป็นแบบนี้นะคะ เอาประมาณเท่านี้ เนี่ยเราก็หั่นไปหั่นไปนะคะ อันนี้เราหั่นเป็นท่อนๆเป็นชิ้นๆแล้วนะมะละกอที่เรา หั่นเป็นแว่นๆไว้นะคะเราก็จะมา อ่ะเดี๋ยวเรา เอามาผ่าซีกแล้วกัน จริงมันผ่าได้หลายแบบ ทีนี้ว่าไอ้ที่แบบ เราจะทำให้เขาเหมือน ทางร้านเขาขายเนาะ เอาไส้ออกก่อนนะอันนี้เราล้างแล้วนะคะทุกคน ก็จะ ล้างไส้ออกก่อนไส้มีเม็ด ถ้าเราฝานลึกมันก็จะไส้มันก็จะ มองไม่เห็นเห็นไหมทุกคน นะแป๊บนึงค่ะ เรามีดเล็กดีกว่า อันนี้เรา ก็ปาดที่แบบว่าเข้าลึกนิดนึงนะคะแล้วก็ไม่ต้องยกมีดนะคะทุกคนไม่ต้องยกมีด ให้มันนอนไปอย่างนี้นะคะก็คือเขาก็จะเรียบเนียนไปแบบนี้เลยนะคะเวลาเรา ทานแล้วก็นี่แล้วเราก็ไปจัด เรียงใส่ถ้วยใส่จานใส่กล่องอะไรก็ว่าไปนะคะ นี่ เราปาดไม่สวยเท่าไหร่ เวลาที่เรา เฉือนตรงเปลือกเขาเนี่ยนะคะเอาแบบเข้าลึกนิดนึงแล้วก็ไม่ต้องยกมีดนะคะคือแบบ ลากยาวไปเลยไม่ยกไม่ต้องยกมีดขึ้นลงนี่ผิวเขาก็จะเรียบเนียนแบบนี้นะคะนี่แบบที่เราเห็นเขาปอกตามร้านนะคะตามร้านที่เขาขายผลไม้อืมเราไปทำดูกันค่ะ เอาไส้ออกก่อน แต่ต้องล้างมะละกอก่อนนะ นี่เห็นไหม สวยเลย นี่ได้มะละกอสวยๆ เราอาจจะทำ อันไหนมัน สุกมากเราก็เฉือนทิ้งนะคะ ลงมีดไม่ต้องยกเนี่ยมันจะได้ เนื้อตรงนี้เรียบนะคะ สวยงาม อันนี้มันจะมีแบบ เนี่ย ถ้าเรายกมีดมันก็จะเป็นรอยแบบนี้เห็นไหม ถ้าเราไม่ยกมีดเขาก็จะแบบสวยงามตามประสงค์ นี่เราก็จะได้มะละกอ ผิวสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ลองไปทำดูกันนะคะ เอาไปแบบ ผ่าไปทำบุญทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ทานให้ลูกๆทานนะคะ หรือว่าผ่าขายก็ได้นะคะ เป็นยังไงมั่งคะ พอจะได้อยู่เนาะ อันนี้ก็ เป็นเคล็ดลับนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับปอกมะละกอหรือว่าปอกผลไม้ ก็คล้ายๆกันนะคะ ตอนไม่ต้องยกมีดนะคะ ผิวเขาก็จะเรียบเนียนแบบนี้นะคะ ทุกคน ไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณการรับชมค่ะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ